ทำไมต้นกล้วยพี่มันสูงจังพี่
เว้นไว้ถี่เกิน
อ๋อ ก็คือ
เว้นไว้หลายต้น
ตอนไว้หน่อนี้ก็คือพี่
เอาไว้หลายต้น
ไว้เยอะเกินไป ไว้หลายต้นมากเกินไป แล้วมันก็เลยทำให้ระยะถี่เกินไปเนาะ
ครับ
มันก็เลยสูง กล้วยแปลงนี้รุ่นที่เท่าไหร่ครับนี่
ที่สามครับ
รุ่นที่สามก็คือเป็นเป็นหน่อสามนะครับ กล้วยหอมทองนะครับ หลังจากที่เราตัดเครือลงแล้ว เราก็จะเลี้ยงรุ่นใหม่ขึ้นมา รุ่นนี้แปลงนี้ของพี่หยุ่งเป็นรุ่นที่สามจะสังเกตได้ว่าต้นสูงมากนะครับ สูงเลยแหละนะครับ ข้อดีของต้นสูงนี้ก็คือเครือจะใหญ่เหรอพี่
ครับ
เครือจะใหญ่ แต่ข้อเสียก็คือมีไหมข้อเสียของต้นสูง
ข้อข้อเสียก็มันหัก
มันหักง่าย
ครับ
มันหักง่าย แล้วก็
พอลมมานี่ก็ชอบหัก
อ๋อ ลมมาแรงๆเนี่ย คือโอกาสจะหักง่ายก็คือโอกาสมันจะหักง่ายกว่าต้นที่มันไม่สูงเนาะ ต้นเตี้ยเนาะ
ครับ
และข้อเสียอย่างอื่นมีไหม พวกไม้ค้ำพวกอะไรแบบนี้เราก็ต้องแบบเลือก
เลือกลำใหญ่ๆ
ลำใหญ่ๆอีก เลือกไม้ที่ลำใหญ่ลำยาว มันได้หลายหวีเนาะ มันได้น้ำหนักได้เครือใหญ่นะครับ แต่ว่าการดูแลมันก็จะ ยากขึ้นนะครับ การลงทุนมันก็จะเพิ่มขึ้น อย่างเช่นไม้เนี่ยเราก็ต้องซื้อไม้ลำใหญ่ ไม้ลำใหญ่มันก็จะแพงขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอคำว่าสวัสดีครับ